โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่องเมฆในเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้นะผมก็อยู่กับ ID หลักนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาปั้นตัวตัวหนึ่งนะครับผมเนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสทุกคน วันนี้เนี่ยวันที่ผมอัดเนี่ยเป็นวันคริสต์มาสพอดีนะวันที่ 25 นะ แล้วผมก็จะมาปั้น Ranger ตัวนี้กันนะครับนั่นก็คือ ไอ้ภูบินนั่นเองนะทุกคน คือผมเพิ่งเปิดได้เลยนะครับผมสำหรับไอ้ภูนะ คือคลิปที่ลงไปคลิปที่แล้วเนี่ย มันเปิดไม่ได้ใช่ไหมผมก็เลยไปเปิดนอกรอบมา ก็ปรากฏว่าได้นะทุกคนนะได้300ครั้งถัดจากนู่นเลยอ่ะนั่นแหละแล้วก็ได้เลยนะ300 ruby นะ ก็ปั้นเลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Ranger บินที่ผมคิดว่าน่าจะเก่งที่สุดในเกมแล้ว นะในปีนี้ 2025 ยัน 2026 หรือ 2026 มันอาจจะเอาตัวเก่งกว่านี้มาก็ต้องรอดูแต่ณปัจจุบันไอ้ตัวนี้เก่งที่สุดแล้วผมว่านะครับผม ก็วันนี้เนี่ยผมจะเอาไอ้ภูนะไปเสิร์ฟของขวัญให้คนใน PVP กันนะ เนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสนะทุกคน เนี่ยเราเอาไอ้ภูเนี่ย ไปเสิร์ฟของขวัญเลยถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็จะมาดูด้วยนะว่าณปัจจุบันเนี่ย สายการบินเนี่ยยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับผม ก็กบของผมเนี่ยก็มีพร้อมปั้นแน่นอนอยู่แล้วนะคือดองมาเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ได้ Ranger ธาตุแสงธาตุมืดสักทีนะตั้งแต่กลับปะเนี่ยคือยังไม่ได้เลยนะ ส่วนโสมเนี่ยผมไม่ได้สุ่มนะตอนนั้น เพิ่งมารู้ตัวว่ามันเก่งนะ <laughs> บอกเลยโสมนะดีนะทุกคนเพราะว่ามันส่งเพื่อนไปด้านหน้าเนาะก็เหมือนมี skill กระโดดอะทำให้ตัวแท้งเราอะเหมือนมี skill กระโดดทุกตัวเลยนะ และยิ่งเล่นคู่กับเพื่อนสุดท้ายนะ โสมเนี่ย มันจะเป็นตัวที่มีประโยชน์มากมันจะเป็นตัว support ที่ดีนะ ก็ ถ้ายอดนิยมมาก็อยากให้ลองสุ่มไว้นะหรือไม่ก็จะรอธาตุแสงโคตรแสงก็ได้นะ ส่วนผมน่าจะรอโคตรแสงนะเพราะผมอยากได้รอนด้วยนะเพราะว่ารอนเนี่ยก็มีกระเด็น ว่องไวเหมือนกันนะครับส่วนโสมมีกระเด็นไหวพริบคือแบบ combo กันอะไม่ได้เดินอะทั้งไหวพริบทั้งว่องไวอะ ก็ เดี๋ยวรอโคตรแสงละกันสำหรับ ID หลักนะครับ ไป ตอนนี้เราก็จะมาปั้นในภูกันก่อนนะร่าง Hyper Max ก่อนนะ วันนี้ไม่ได้วันคูณตัวด้วยนะก็จะปั้นได้ช้าหน่อยนะทุกคนนะโอ้โห แย่แล้วว่ะ อย่างนี้ต้องงัดกบก้าวมาแล้วล่ะ กบหมดเลยว่ะทุกคน เดี๋ยวต้องไปเอา Ranger ปกติมามั่งแหละ นะเพราะว่าเดี๋ยวเราอัพใครขึ้น9ดาวเราจะไม่มีอัพให้เขานะเนี่ย เดี๋ยวจัดเรียงตามเลเวลละกัน ไอ้พวก EXP ที่ผมยัดไว้อ่ะอยู่ไหนนะ ไอ้นี่ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าเอาไปทำไอ้นี่ก็ได้นะทุกคน เอาเฮ้ยตายแล้วนี่หว่าเอาไปเล่น guild raid ได้นะไอโคนี่สโนว์บอร์ดเนี่ย เรียบร้อย ภูบินนะ ปล่อยตัวไวถึง 6.5 วิเลยนะผมเพิ่งเห็นนะทุกคนคือปล่อยตัวไวเท่ากับ hyper ปกติเลยนะครับ เหมือนบินดูเนี่ยมันจะปล่อยตัวได้ช้ากว่านี้หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะทุกคน บินดู hyper ปล่อยตัวเท่าไหร่17 วินะส่วนไอ้ภู 13 วิโอ้โห เป็นตัวบิน gen ใหม่นะทุกคนก็จะปล่อยตัวเร็วกว่าด้วยนะ แถมแบบเขาเรียกว่าอะไร skill ก็ดีกว่าด้วย มาเดี๋ยวเราเอาไอ้ภูเข้าทีมเลยดีกว่านะ แทนใครดีวะเนี่ยแม่งมีประโยชน์ทุกคนเลยอะทีมผมตอนเนี้ย ผมจะเอาตัวที่มีประโยชน์น้อยที่สุดจากทีมออกละกันนะผม นั่นก็คือ คามุระ ดีไหม จริงๆอ่ะผมลังเลระหว่างเดนจิกับคามุระนะเพราะตอนเนี้ยในทีมผมเดนจิกับคามุระเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์เลย เพราะว่าเกียร์มันไม่ได้เต็มไง ไทโยเนี่ยมีเจาะทักษะทำให้มันยังคงอยู่ ส่วนยอมีผัก แล้วก็มี buff เดือนด้วยชิองเนี่ยก็แรงมีอัปเกรดธาตุเพราะฉะนั้นแล้ว สายพลังผมว่าผมเยอะไปหน่อย เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเราเล่นทีมสายการบินดีกว่าทุกคนมา ลืมไปเลยว่าเรามีทีมสายการบินนี่หว่า โอเคแล้วผมก็จะใส่ยอด้วยนะครับ เลเวลเอ้าผมก็เรียงตามเลเวลแล้วนะ น่าจะอยู่ไกลหน่อยนี่ ก็เดี๋ยวเราใส่ยอเข้าไปนะเพราะว่ายอเนี่ยมี buff วิ่งนะ ก็เลยอยากจะใส่ให้มูนายอำเภอมันวิ่งไปค้ำหน้าบ้านได้เร็วที่สุดนะ โอเค ต่อมาเราจะใส่ เกียร์ให้น้องกันนะโอเคผมก็ใส่เกียร์ให้กับไอ้ภูแล้วนะทุกคน ก็เกียร์ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะใส่เป็นช่องหน้านะใส่เป็นอาวุธของเจ้าหญิงหนามนะได้ปล่อยตัวไวแล้วก็ ตีกายนะครับผม ช่องกลางก็เป็นรองเท้าอยู่แล้วนะครับเอาค่าที่ลดแร่มากที่สุดนะแล้วก็วิ่งไวที่สุด ต้าน skill ไม่ต้องก็ได้นะครับ แล้วก็ช่องหลังนะครับก็เป็นหูฟังริวนาดออฟรองเป็นออฟตีกายนะครับผม ก็พลังโจมตีตอนนี้อยู่ที่3,200,000นะ ถือว่าแรงอยู่นะครับแต่ถ้าอัพ9ดาว max จะแรงกว่านี้เนาะหรือเราขึ้น9ดาวเลยดีวะทุกคนถ้าผมขึ้น9ดาวก็มีโอกาสที่จะได้เฮือกนะ เอาจริงดีหมดนะ3อันเนี้ยคืออะไรก็ได้นะเนี่ยเอาจริงอ่ะมันเล่นได้หมดเลย ยกเว้นไอเนี้ยถ้าไอนี่มาคือจบจัดเลยนะ ยังก่อนละกันโอเค ยังก่อน มา เดี๋ยวเราเอาไอ้ภูไปเสิร์ฟของขวัญให้คนใน PVP นี่หว่าทุกคน อัดหรือยัง โอเค อัดอยู่ ก็มาดูกันด้วยว่าสายการบินเนี่ย ตอนนี้มันยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับผม ก็ไป ตอนนี้อยู่ในลีกเพชร2นะ ดูกันว่าเพชร2เนี่ยเขาจะใส่กันบินหรือกระปะเยอะไหมนี่ มีแล้ว1ทีมเห็นไหม คือผมเลยบอกว่าสายการบินเนี่ยมันเล่นค่อนข้างยากนะ นี่ ไอ้นี่ก็มา แต่ถ้ามีเฮือกผมว่าน่าจะพอสู้ได้นะ แต่ไว้ก่อนนะครับผม การบินอีกแล้ว การบินอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะลองรีจนกว่าจะเจอทีมที่ไม่มีกันบินนะทุกคนนะ แล้วก็ไม่มีกัปปะ double บินว่ะ โอ้ตี7ล้าน อ๋อ มันนี่นี่ว่ะ มันวิ่งไว มันอ๋อเอาตีไวมา โอเค เดี๋ยวผมลองงัดกับทีมนี้ดีกว่า เอาจริงมีโอกาสแพ้สูงมากนะทุกคน เพราะว่า บินเขาเนี่ย มัน ฟูมากเลยนะครับ ลองงัดดีป่ะวะทุกคน แต่โอกาสแพ้สูงอะ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวเราจะได้เสิร์ฟของขวัญหรือเราจะโดนเสิร์ฟของขวัญเอง เดี๋ยวต้องรอดูนะทุกคนนะมา ผมก็จะปล่อยตัว buff วิ่งก่อนเลยนะครับทุกคน นี่ ให้มูนามเพอร์รี่ไปค้ำ โอ้โห ไม่น่าได้แล้ว ไปเลยไอ้ภู ไอ้ภูน้องรัก ไอ้ภูน้องรัก ไปไอ้ภู ภูตีป้อมครับ โบ๊ะ โอ้โห ไม่เข้าเลย โอ้โดนหยุด5ด้วย อมตะไปก่อน พัดไปก่อนครับ ล้างบางไป โอ้โห ชิบหายแล้วไง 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 ไอ้ภูโดนแข่งเรียบร้อย <laughs> ไอ้เหี้ยจะเอาของขวัญไปเสิร์ฟเขา โดนเขาเสิร์ฟแทน ก็ มันเล่นยากจริงทุกคนสายการบิน เดี๋ยวผมอาจจะต้องรีทีมให้ดีกว่านี้นะ อันนี้คือลีกเพชร2นะทุกคน แค่เพชร2อ่ะ เห็นป่ะทุกคน แค่เพชร2ก็แบบ การบินเยอะแทบทุกทีมแล้วอะ แล้วอันนี้คือเป็นอะไรเนี่ย โอเคมา ไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ เรื่อง rank เราขึ้นใหม่ได้เนาะ แต่ตอนเนี้ยคือหาทีมที่ไม่มีการบินอ่ะ หายากมาก ทุกทีมต้องติดการบินไว้อย่างน้อย1ตัวตลอดนะครับ อย่างน้อยต้องเป็นหมากรุกอ่ะ เพราะว่ามันหาง่ายด้วย ปะ ถ้าไม่มีการบินก็จะมีกับปะมา เอ้ย ทีม โอ้ มีบอสที่จะตกใจ ไอ้บอสนี่ก็น่ากลัวเหมือนกัน แต่ผมว่าทีมภาคพื้นผมอาจจะสู้ได้นะ ถ้าผมไปเล่นทีมหลัก ผมเล่นทีมหลักดีกว่า แล้วผมเอา ไอ้ภูแทนคางูระ ลองดูว่าผมจะไหวหรือเปล่านะครับ ผมว่าถ้าอยากเล่นบินอ่ะ เอาไปเล่นคู่กับทีมหลักที่แบบ ตึงๆดีกว่านะ เฮ้ย กดไม่โดนเลย โอ้โลโอโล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  มา ผมกด auto แล้วทุกคน โอ้โหโดนหยุด5รัวๆเลยว่ะ เนี่ยถ้าเราเล่นกับ ภาคพื้นที่โหดๆใช่ปะมันก็ยังพอได้อยู่นะครับสำหรับภูบินนะเห็นปะมันก็ยังได้ตีป้อมอยู่ เนี่ย พอได้อยู่นะครับ โดนอัดบ้านก็ไม่เป็นไร อันนี้ต้องเป็นละ <laughs> อันนี้เป็นละ โหโดนหยุด5รัวๆเลยครับ ไอ้ภูโดนหยุด5นี่ ไอ้ภูยิงป้อมโบ๊ะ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  นี่เรียบร้อยครับผม จบเลย ก็ผมว่านะ ต้องเอาภูไปเล่นกับ ไอ้ทีมหลักๆว่ะ คือถ้าเล่นสายการบินเพียวเนี่ยมันเล่นยากมากทุกคนเพราะว่า หลายทีมเขาใส่การบินแล้วนะมันเล่นยากจริงถ้าในลีกเพชร2นะแต่ถ้าลงไปเนี่ยอาจ จะยังเห็นแบบทีมไม่ใส่การบินอยู่นะ เฮ้ยทีมนี้ไม่ใส่ปะโอ้มีกระปะ <laughs> เห็นป้ามันหายากมากอ่ะเอ้าทีมนี้ไม่มีนี่ อ้าวถ้าทีมนี้ไม่มีก็เดี๋ยวเราลองเอาทีม การบินไปนะเดี๋ยวผมเช็คให้ดีๆก่อน การบิน ไม่มีจริงโอเคมา เดี๋ยวเราทีม5ไปครับผม ทีมสายการบิน เราส่งยอไปครับให้นายอำเภอวิ่งไปค้ำแล้วภูเราจะได้วิ่งเร็วๆด้วยนะครับผม แล้วภูเราตอนนี้ วิ่งไปครับ วิ่งไปภูวิ่งไป โหแล้วเขามีหยุด5ด้วย ไปเร็วภูภูน้องรักพี่ ตอนนี้ก็ขออนุญาตสแปมนายอำเภอรัวๆครับผม โดนกระเด็นครับ โดนกระเด็นจากน่าจะเป็นรอนนะ เนี่ยแล้วมันโดนเราลงน้ำแข็งทีเดียวตายเกือบหมดเลยครับ ภูนะอันนี้คือข้อเสียของภูเลย แหลกมาก แหลกมากโดนดาวินชี โดนดาวินชีทำพิษ แข็งไว้ก่อนเลยวิ่งไปวิ่งไปภูวิ่งไป วิ่งไปภูวิ่งไป ภูวิ่งไปเฮ้ยเครื่องกูไม่ไหว เครื่องกูจะระเบิดไอ้เหี้ย โอ้ย เดี๋ยว ปรับภาพต่ำก่อนเลย โอ้โหดาวินชี เราไม่มองบ้านตัวเองครับเรามองบ้านคนอื่น ภู ไปภูตีบ้าน ไอ้ภูตีบ้าน โอ้โห แหลกมาก แหลกมากโดนดาวินชี ไปเร็วภู นั่นแหละ <laughs> โคตรเหนื่อยอ่ะ โคตรเหนื่อยจริงๆทุกคนสายการบินเหนื่อยยิบหายเลย โอ้โหกว่าจะชนะได้แล้วเมื่อกี้เจอดาวินชีเครื่องแหลกเกือบพังไอ้สัส เครื่องเกือบพัง แต่ ต้องแบบมีโทรศัพท์ดีๆจริงๆหรือคอมดีๆเลย ไม่งั้นไม่ไหวนะ โอเคก็ยังชนะได้นะเกือบตายทุลักทุเลชิบหาย อันนี้มีบินไอ้นี่การบิน เฮ้ยอันนี้ไม่โอ้อันนี้มีกระปะนะ แต่ผมว่าภาคพื้นผมไหวนะถ้าเอาเล่นอะ เล่นแบบภาคพื้นปกติแล้วกัน นะ เราจะเอาไอ้ภูไปเสิร์ฟถึงบ้านนะครับผม มา เราจะเอาไอ้ภูไปเสิร์ฟของขวัญถึงหน้าบ้านเขาหรือเปล่า ไปครับผม ไป let's go let's go ปั๊มปั๊ม เล่นในคอมก็อาจจะมือช้านิดนึงนะทุกคนนะ นี่ไอ้ภูไปถึงหน้าบ้านแล้ว เขาเรียกว่าไอ้ภูสายลับ น้ำแข็งไปก่อนครับผม น้ำแข็งคืนนะ ผมกดออโต้เลยแล้วกันนะครับ ผมพัดไปก่อนว่ะแม่งมันสร้างกองทัพได้แล้วอะ ตอนนี้คือต้องหวังให้เขาไม่พัดนะแล้วไอ้ภูตีบ้านเกือบแตก ตีบ้านจนแตกนะครับ เพราะตอนนี้ภาคพื้นผมว่าผมน่าจะยืนไม่ไหวเฮ้ยไม่แน่เฮ้ยภูสวย ไอ้ภูแม่งสายลับจัดเลยว่ะเพื่อน <laughs> ไอ้ภูเสิร์ฟของขวัญถึงหน้าบ้านนะ <laughs> ก็พอได้นะภูแต่ว่าอาจจะต้อง9ดาวแม็กนะถ้า9ดาวแม็กเกียร์ตึงๆเนี่ยเกียร์แบบปืนคริสต์มาสแบบเนี้ย โหดเลยนะ แล้วก็ข้างหลังเป็นออฟวิ่งไว บอกเลยว่าวิ่งปรื๊ดวิ่งปรื๊ดนะ อันนี้มีบินดุบวกกันบินนะ ผมว่าผมไม่สู้ดีกว่านะครับ อันนี้มีกันบิน ลองวัดไหมกับกันบิน ลองดูนะว่าไอ้ภูมันจะหวดกันบินไหวเปล่าแต่จริงอาจจะไม่ไหวแต่ถ้าเกิดว่าภาคพื้นผมเนี่ยยันให้กันบินเขาตายได้นะครับก็อาจจะไหวนะสำหรับภูน้องรักพี่ ไปเลยภูน้องรัก ไปครับผมออโต้เลยนะครับ ไปครับผม อุ้ยโดนยันหน้าบ้านว่ะ โดนยันหน้าบ้านว่ะ โหแต่ยอเขาค้ำนานจัดครับผมแข็งไปก่อน เพื่อให้เขาไม่สร้างกองทัพได้มากกว่านี้ครับผมเอ้ยแล้ว ข้างหลังเขาหายหมดเลย แต่เขายันหน้าบ้านผม ผมพัดคืนเลยแล้วกัน ให้ภูวิ่งไปภูแหวนภูแหวนอุ้ยถึงหน้าบ้าน แล้วยิงบ้านยิงบ้าน2ที ยิงบ้าน3ทีสวยแตกเลย ก็ จะได้ภูตีแรงกว่าอลิสบินเยอะนะครับ มี Impact กับเกมมาก สามารถกดดันได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไปใส่ในทีมป้องกันเลยดีปะ ถ้าผมเอาไปใส่ทีมป้องกันได้ปะก็จะโดนทีมบินตี แต่ว่าการบินผมอ่อนนะ ผมเอามาใส่แทนการบินดีกว่า ก็ผมจะไม่ใส่การบิน แต่จะใส่บินแทน ก็ ถือว่าใช้ได้นะภูขนหมดยังขนไปละ ก็สรุปเลยนะทุกคนสายการบินถ้าแบบเป็นพวกบาเรีย เล่นยากผมบอกเลย หืดขึ้นคอจัดอะ ในลีกเพชร2นะ แต่ว่าถ้าเกิด เป็นลีกแบบพวกลีกทองอะผมว่าอาจจะเล่นได้อยู่มั้ง ลีกทองน่าจะเล่นได้อยู่ แต่ว่าถ้าลีกสูงๆไปอะเขาจะมีการบินกันเยอะแล้วครับทุกคน ถ้าอยากจะเล่นบินจริงก็ควรจะหาทีมฟูๆนะ เพื่อให้ทีมของเราภาคพื้นของเราเนี่ย ไปกระทืบการบินเขา แล้วก็ทำให้บินเราเล่นง่ายขึ้น อันนี้ก็คือ การเล่นการบิน แบบปกตินั่นแหละแบบปกติก็คือ เล่นแบบกับภาคพื้นเก่งๆ แต่ถ้าภาคพื้นอ่อนเนี่ย ผมว่ายังเล่นยากอยู่ นะ ยิ่งลีกสูงๆเนี่ยไม่ไหว แล้วปัจจุบันเนี่ยมีทั้งกับปะมีทั้งการบินนะ บอกเลยว่าสายการบินเล่นยากจริง แต่เล่นได้อยู่นะครับ พอเล่นได้ผมยังชนะอยู่เมื่อกี้ เห็นอยู่ตาหนึ่งเกือบตายเหมือนกัน เจอดาวินชีก๊อปเครื่องคอมเกือบระเบิดนะ <laughs> ก็เล่นได้ครับผมทุกคนภูปั้นได้ ปั้นเลยนะ ปั้นได้เลยทุกคน เพราะว่า มันเป็นตัวที่เก่งอยู่แล้วนะครับ เก่งจริงไม่ต้องลังเลเลยในการไม่ปั้นนะ แต่ถ้าอยากจะให้แนะนำจริงก็แนะนำให้ภาคพื้นเนี่ยแข็งแกร่งไว้ก่อนละกันนะครับ ภาคพื้นกากเนี่ยบินก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะผมสำหรับไอภูบินนะ ก็ภารกิจของวันนี้เอาไอภูไปเสิร์ฟของขวัญให้คนใน PVP นะ ก็ คิดว่าได้อยู่นะ ชนะมา 1 2 3 4 ตานะผม ชนะไป 4 นะ จาก 5 ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่จะไม่ใช่ผลงานของภูแต่เป็นผลงานของภาคพื้นผมก็ตามนะ <laughs> ก็ นั่นแหละประมาณนั้นสำหรับไอภูนะ ปั้นได้ปั้นได้นะครับ มันโหดที่สุดในเกมแล้ว มันเป็นตัวบินที่โหดที่สุดยังไงก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลย ก็วันนี้เป็นวันคริสต์มาสก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะผม Merry Christmas นะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับ ไปละทุกคน บ๊ายบาย